จักกะเสียงรถ จักกะเสียงรถโฆษณา แต่จักอย่างหนึ่งที่คอมเมนต์ไม่ขึ้น แต่ที่แท้มันอาจจะ คนดูแหละไม่คอมเมนต์ยายพรไง ยายพรก็มาว่าของยายพรก็มีเองเลยค่ะ เก็บได้วันละจัก 5-6 ฝักนี่แหละ 10 บาท เก็บได้ประมาณนี้ กลัวหาย แหย่ก้นเข็มก่อน โอ้ แหย่ง่ายตัวนี้ ใส่แว่น มะเขือนี่อยู่บ้าน ผู้ใดก็ได้ ยายพรว่าพูดคนเดียวจะชั่วโมงนึงแล้วเนี่ย พรจะได้อันอหย่างนะ ยายพรจะได้รู้ว่าโทรศัพท์ยายพรไม่เสีย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณล่วงหน้านะจ๊ะ พรมีน้ำพริก อัน น้ำพริกแห้ง ยายพรบีบตำป่น ตำป่นกับปลาช่อน ขอ ไปหาตะขอ วันนี้วันอังคาร วันพระนี่วันหยัง วันพฤหัส วันศุกร์ คอมเมนต์ให้ยายพรแน่จ้า เมื่อวานยายพรนั่น เป็นห่วงโทรศัพท์ยายพรหมดวัน เพราะว่า มะเขือนี่อยู่บ้าน พอได้ เพื่อนพอได้ยอดวิวขึ้นอีกจักหน่อยแน่จ้ะ นาบ้านอยู่ติดถนน ทำให้เราขับถ่ายได้ง่าย เอง ยายพรนี่ทำเองกินเองได้นี่ปลาร้าได้ปลามางี้ยายพรก็ เอาเกล็ดออก ลองดูบัดทีนี้ นี่ยายพรทอดสองตัวต้องกินได้ครบอาทิตย์ ประหยัด ทำเองกิน คอยนานบ่จ้ะเพีย ไปหาตะขอ ไปหาวันนี้ไปหาแบบก่อน ไปถามคนที่เขาผู้รู้นะ ทำไมคอมเมนต์ยายพรไม่ขึ้น เขาก็บอกว่ามันไม่มีคนดู ช่วยยายพรเย็บผ้าด้วยจ้า เข้ามาเป็น กำลังใจยายพรได้ไหมเนาะ เข้ามาก็กด คอมเมนต์จักคำหนึ่ง
หวยชาเย็นค่ะ น้องบริการให้ยืมกระติกไว้ก่อนค่ะ ด้านหน้าด้านในนะคะโอเลี้ยงมานะคะโอเลี้ยงโอเลี้ยง
มาไล่เพื่อจะได้อันเขาเรียกอะไรนะ ยอดวิวมันเพิ่ม ทำไง มากินข้าวกับยายพร เนี่ยหัวปี ยายพรเคยลงให้ดูแล้วครั้งหนึ่งหัวปี เลยปลูกเอง ที่ตั้ง ก็ชมพู ยายพรเป็นคนชอบสีชมพู ชั่วโมงหนึ่งแล้ว เกือบ หนึ่ง สอง สาม โอ้ หาถูกงั้นมันหาไม่ถูกดิจะผิด เอาละตีปีซา กินข้าวแล้วบ่จ้า พรจะได้อันอหย่างนะ ยายพรจะได้รู้ว่าโทรศัพท์ยายพรไม่เสีย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณล่วงหน้านะจ๊ะ